ดีนะ
ครับมาเยี่ยมเยียน ร้านขายขนมนางเล็ดครับ <laughs> ที่เคยมาถ่ายตะกี้ครับ นี่เราเฮ็ดใหม่เดี๋ยวเราแพ็คอย่างดีครับนี่โอ้นี่ทอดหมดแล้วติคุณแม่นี่
ทอดแล้วค่ะชุบนี่ทอดแล้ว
โอ้
มานี่อันใส่เครื่องแพ็คเอาแหมคุณเครื่อง
ตัว
ซื้อเครื่องเอาบัตร
ตัวแม่ทอดใหม่เด้อท่านผู้ชมครับเป็นตะกรอบเด้อครับนี่
กรอบดีก็ซี่มึงก็ได้เด้อ
โอ้ครับโอ้
กินอันดิบมันแซ่บเด้
ครับ
ไปขายก็บ่มา
ครับผม <laughs> อ๋อนี่มันหม้อหยังครับนี่
อัน โอ้อันนั้นหม้อทอดจ้ะน่ะหม้อน้ำมันนั่น
โอ้โอ้หม้อน้ำมันโอ้
จ้ะหม้อทอดนั่นล่ะทอดใส่หม้อจ้ะหม้อทอดใส่หม้อเอา
โอ้ อันนี้โอ้ทอดใส่หม้อโอ้นี่หม้อน้ำมันโอ้
ถ้าทอดใส่กระทะมันแห้งดี มันก็ใส่ใบเตยน้ำพอมันจะหอม
ครับ ใส่ใบเตยนำครับโอ้ ตัวนี่ที่อันที่ว่าอันอิหยังก็คือน้ำตาลปี๊บบ่ครับนี่หรือหยัง
จ้าจ้านี่น้ำตาลนี่น้ำตาล
ครับ
กระยอดจังซี่ล่ะ นี่ตั้งใจตั้งหลังนี่ตีเป็นยกล่างยกล่างมาก
อืม ครับ ครับ ตะกี้เคยมาถ่ายเพิ่นอยู่ครับ อันนี้มาอีกเทื่อนึง <laughs> แวะมาเล่นนำเพิ่น ยามมาซื้อ ก้อยซื้อเนี่ยซื้อหยังก็แวะมาเล่นนำเพิ่นซุเรื่อยครับ มีร้านขายก้อยแถวนี้ร้านมะลิวัลย์ครับ วิธีการเฮ็ดขนมเล็กเพิ่น อันนี้สีนี่ก็ต่างหากครับคุณแม่
แม่นอันนั้นสีใบเตยค่ะ
สีใบเตย โอ้ อันนี้มันกำลังแพ็คครับ
อันนั้นเฮ็ดส่งลูกค้า
ส่งลูกค้า
อันนั้นลูกค้าสั่งให้สิไปส่งเพิ่น
ครับ ว่าเฮ็ดออกมาแต่ละเที่ยนี่หลายอันเด้นะแม่นบ่
ว่าเฮ็ดเทื่อละ300-400ถุงละจ้ะ
ครับ
เฮ็ด300-400ถุงก็ขายหมดซุมื้อ
ครับผม
เฮาไปขายอยู่ไอ้เพิ่นฉีดวัคซีนแหม
ครับผม
นำตลาดเฮานี่โรงเรียนเยาวร้ไป
โอ
แล้วก็ขับเฮ็ดส่งลูกค้า
ครับผม
ว้าว <laughs> ผู้ใดมักหวานก็สิตบเป๊ะลง <laughs> แม่น
โอ้ หลายเติบอันนี้แสดงว่าเพิ่งทอดมื้อนี้แม่นบ่ซุมมื้อนี้ครับนี่
ทอดเช้าเดียวนี่อ่ะนี่ทอดแล้วก็เช้านี่
บ่ครับอ๋อ เนี่ย
ครับ
ทอดเสร็จมันได้เลยครับทอดเสร็จจังซี่มันกรอบดีคักอยู่แล้วนี่
ทอดแล้วก็ไปแม่ใส่เครื่อง
แสดงว่าลูกค้ามารับเอาซุมื้อเลยแม่นบ่
ทุกมื้อเลยมื้อละ
ครับ
คนละ2,000เงินนี่ล่ะเขาเจ้าเอา
โอ้
บ้านดงเค็งกับบ้าน
ครับ
บ้านโนนสาดพุ่นละบ้าน ปอแดงบ้านปอแดง เขาเจ้าไปขายไสแล้วเฮาก็บ่ฮู้เพิ่นเอาไปไสก็ช่างมันเพราะว่าเพิ่นมาเอาเฮาเนาะ
ครับ อืม
วันที่9นี่ออเดอร์เข้าหลายบ่ได้ไปขายเด้วันที่9นี่มีแต่ทอดอย่างเดียว
ครับ
เพิ่นสิมาเอาเองไหม
ครับ
เพิ่นมาเอาเอง
นี่นะครับขนมนางเล็ก มานั่งกันในหมอดได้ครับเนี่ย มาถ่ายอีกทีนึง เป็นจั่งใดมาจั่งใดซั่นดอก <laughs> มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอันนี้ครับบัดนี้ <coughs> เพิ่นใส่น้ำตาลปี๊บ ครับนี่แหละครับวิธีเฮ็ดขนมนางเล็ดครับ เบิ่งเอาโลดครับ
ไปพากวิจารณ์ให้กันเบิ่ง
ครับ <laughs> มาใส่ยาย
วิพากษ์วิจารณ์ทำมาหากินให้กันเบิ่ง
อืม
จะไปต่อยอดหาเงินธุรกิจย่อมย่อม
ครับ <laughs>
เก็บร้านดีกว่า
อืม
จะไปทำปลาแล้ว
เด็กไปขึ้นไปเทียบครับโรงเรียนย่อว่า ย่างตลาดวิทยาคาร ก็ไป ฉีดวัคซีนนำเขาบ่ครับ
ไปฉีดแล้วจ้าเข็มแรก
โอ้ติ
เข็มสองนี่คือวันที่21นี่
โอ้
จ้ามื้อนี้ก็ไปขายหันละไปมาแล้วนี่
ครับ
ไปมาแล้ว
โอ้
มื้อนี้เพิ่นฉีดเข็มสอง
ครับอืม
อยู่โรงเรียนยอวกับอยู่บ้านใน บ้านดอนยานาง
ครับ
ตาไปขายอยู่บ้านดอนยานางมื้อนี้ยายก็ไปขายอยู่บ้านโรงเรียนยอว
ครับอืม
วันที่21นี่ยายก็ไปฉีดเข็มสองก็เอาของไปขายพ่อ
ครับ อืม
ขายดีดีแต่เจ้ามาถ่ายพุ่น บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนจ้าเที่ย
แม่นเนาะ
ช่ว
โอ้ยคนเบิ่งหลายเด้อครับ
งมันนั่นช่วงมันขายดีเฮาก็ฟ้าวเอาคือว่าล่ะเนาะจักหน่อยนี่มันสิจักหน่อยก็แล่นตลาดนัดคือว่าล่ะวะ
ครับอืมครับผม
ก็แล่นนัดคือเก่าขายตามตลาดนัดตลอด
โอ้
ขายตามตลาดนัดนี่
อืม
น้ำตาลปี๊บเฮาน้ำตาลกรอบ แซ่บคือหยังนี่เด้น้ำตาล
ตลาดนัดมันก็คนหลายเด้
คนหลายตัวตลาดนัดขายดี
ขายดี ขายดีเดี๋ยวส่งกลับไปขายเมืองกสินมาแล้วนี่
อันไปติดต่อแล้วไปติดต่อตลาดไอ้ ตลาดทุ่งนาทองแล้ว
ครับ
เพิ่นสิหาที่ให้อยู่
อ๋อ
อัน
อันนี้แม่
เดือน
ก็ไปกิน
ครับผม
ละพัน
ทอดไม่กรอบ
ครับขอบคุณหลายๆครับ อาจจะลองกินเบิ่งกัน
แซ่บเด้ตัวนี้เอามาสองแบบเฮ็ดสองแบบนะ
กรอบจริงๆบ่ครับ
อันเฮ็ดแต่แบบเดียวหลาย ค่ะก็ว่าคือบ่เฮ็ดเป็นกลมๆแบนๆให้แน่บัดว่าก็เฮ็ดไปให้
อืม สิแกะถุงก็แกะยาก
เดี๋ยวยากเด้ถุงมันย่างดีเด้เอาใส่ถุงโลละ80
ครับ
บาทไหม
อ๋อบ่ครับ
ครับบ่แม่นถุงซุ่ม บะฮิบะฮะเด้
<laughs> ครับ
ถุงเดียวถุงย่างดีเลย
นี่ครับ
ติดที่เอาขึ้นมีรถนี่
เออเอาซุ่มนั่นซิมเลยซุ่มเฮาอั่นแต่
เอารถ ขึ้นนั่นแหละ
ครับผม
ว่าระวังน้ำตาลมันอยากร้อนอยู่เฮาเฮ็ดใหม่
ครับอ๋อน้ำตาลร้อนเนาะ
เฮาเฮ็ดใหม่น้ำตาลก็ร้อนอยู่
อืม อืม
กินเลยกรอบกรอบกรอบดีคือหยัง
กรอบอีหลีครับบัดนี้ กรอบดีขนาดนี้
ไม่กรอบดีรถ
ผู้เฒ่าว่าแม่บ่มีแขวแม่ล่ะแม่บ่อยากซื้อ
นี่ทอดออกใหม่ๆเนาะมันก็จะทอดใหม่ๆมันก็แซ่บ
ไม่ขายอยู่นี่ล่ะมันเดือนเนาะ
ครับ อืม อะไรกัน นี่คือ ผมว่านี่ คนสิฟ้าวซื้อละหลายขนาดเลย
ผู้ละร้อย
คุณแม่ก็ไปขายใหม่
คนละร้อยละร้อยล่ะถ้าเพิ่นเอาบ่เพิ่นบ่เอาผู้ละถุงเด้
ครับ ซุมผู้หลักผู้ใหญ่เขากินดีขนาดเลยผมเห็น
คนผู้สูงวัย
นะครับ เห็นนั่นเขาไปขายอัน แถวหน้าโรงพยาบาลคนก็ ซื้อกินคักอยู่เดะ อันเขาเจ้าเร่ขายมีผู้หนึ่งเขาขายอยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์
ลูกไผ่ลูกไผ่ลูกไผ่
ฮะ
ลูกไผ่
อ้าวแม่นอยู่บ่
แม่นโอโอลูกไผ่เขาขายน้ำไหม
โอ้ยนั่นล่ะนั่นล่ะผมเคยไปถ่ายอยู่
นั่นละโอลูกไผ่สิมีน้ำ
ครับ
ขาย
พร้อม
กาแฟว่า
มีกาแฟพร้อม
แม่นๆ เขาขายกาแฟพร้อมผมไปซื้อนำเลาถุงละ30 บาท
อันเออนั่นล่ะก็คือกันอันนี่แม่ก็ขายน้ำแต่ว่าแม่เลยเศร้าแม่เอาตัวนี้ไปก่อนน่ะนะ
ครับ อืม
แม่ก็เลยพักไว้ตัวนั้น
ครับ
เรียนน้ำมันฉีดยา
เราอยู่บ้านค้อนั่น
เอออยู่บ้านพ่อลูกไผ่
ในพะยังตลาดแม่น
แม่น้องพ้อย
ผมซื้อกินนำเลาดู๋อยู่แต่กี้ ยามผมอยากผมก็จอดรถซื้อ
เออลูกไผ่โอ้โอ้
ไปขายแม่นครับ ขายเราสิขายพวกกันนี่นำพร้อมนะนมเย็นพวก
แม่นนมเย็นน้ำกา
น้ำมัน เครื่องดื่ม
แฟเครื่องดื่ม
ขายแต่อยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์
เออขายอยู่หน้าเฮือนหนึ่งนั่นล่ะ
เห็น ครับ
บ้านเฮือนหนึ่ง แซ่บบ่กรอบบ่
แซ่บครับ
ทอดใหม่ๆ
อิหยังยายขายหยังนั่น
ไม่ขายก๋วยเตี๋ยวตัว
โอ้ อืม
ขายก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวยายบอกท่านผู้ชมฟังแหน่ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อก๋วยเตี๋ยวของคุณแม่นาลีนะคะ
ครับผม
อร่อยมากค่ะ
นี่แหละอยู่ข้างร้านขนมนางเล็กนะครับ
อยู่ข้างร้านขนมนางเล็กของคุณแม่น้อยนะคะ มีปลาร้าด้วยค่ะ
ครับ
เพราะว่าร้านอาหารของเราเพิ่งเปิดได้ประมาณ3 เดือนค่ะ ชากาแฟก็มีนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นแชมป์ค่ะ
โอ้ ครับ
ของคุณแม่นาลีเจ้าเก่า
ครับโอ้
เจ้าเดิมจาก โรงเรียนลำปาว
ครับ
เริ่มต้นเราเป็น
ครับผม
แม่ครัวอยู่ที่ค่ายลูกเสือ
ครับครับผมอ๋อ
แม่ครัวประจำค่ายลูกเสือตอนนี้ติดโควิดก็เลยมาเปิดร้านเล็กๆย่อมๆเล็กๆน้อยๆ
ครับ ครับอืม ครับผม
เพื่อที่จะให้พี่น้องเราได้
ครับ
ชิมลิ้มลองดูรสชาติฝีมือแม่นาลีไม่เปลี่ยนแปลงรับจัดทำโต๊ะจีนด้วยค่ะ
ครับโอ้โห
อ๋อ
แสดงว่าดีเติบครับ
เรา จ้ะเรารับจัดทำโต๊ะจีนด้วยนะคะ
อื
รับจัดทำอาหารข้าวกล่องแล้วก็ข้าวอะไรล่ะข้าวชุดอาหารชุด
ม ครับ
อาหารหม้อรับจัดงานศพรับจัดงาน
อืมครับผม
ต่างๆเล็กๆน้อยๆ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับเดี๋ยวดีครับ
ร้านเรานะคะ
ขนมเด็กครับ อยู่มองว่ามา
เชิญนะคะเชิญนะคะ
แซ่บบ่มาเอาอีกเด้อมาเอาอีก
ครับครับ
เชิญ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 ได้ค่ะ
เดี๋ยวมา จัดหนึ่งพันเนาะ ครับ นี่ใส่ถุงเอามา
โฆษณา
หอมครับเนี่ย ใหม่ๆเลยครับขนมนางเล็ด
อันนี้เราจะให้
เฮ้ย
ทางรายการชิมนะคะมีเนื้อนี่เราเป็นเนื้ออย่างดีไม่ใช่เนื้อเศษเนื้ออะไรนะคะ
ครับผม ครับ ครับผมอันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่ว่าอุดหนุนเพิ่นครับ
มาอุดหนุนคุณแม่นาลีนะคะ
ครับ ครับโอ้ก๋วยเตี๋ยวซ้ำบักใหญ่เลย
ก๋วยเตี๋ยวชามบึ้มดูป้ายดูป้าย
นี่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวชามบึ้มค่ะ
แม่นาลี่ครับก๋วยเตี๋ยว
จ้า ก๋วยเตี๋ยวชามบึ้ม
ช่ำบึ้มอาหารตามสั่งพร้อมครับ นี่แหละครับบรรยากาศอยู่ตรงข้ามโรงเรียน
ชุมชนบ้านป่าแดงค่ะ
ชุมชนบ้านป่าแดงครับ
ปัญญานุกูล
ตรงข้ามโรงเรียนชุมชนบ้านป่าแดงครับเนี่ย บ่ไกลจากโรงเรียนปัญญานุกูลนะครับนี่ทางเข้าไปเขื่อนลำปาวครับทางเข้ามาปากทางเขื่อนลำปาวครับ
ไม่ใช่ จ้า
ขี่รถเข้ามาหน่อยๆก็เห็น
จ้า ให้ดูวิธีทำนะคะน้ำเดือดร้อนพุ่งพล่านค่ะไม่ต้องห่วง
ครับผม
เพราะเราอร่อยการันตีได้จากคุณแม่นาลีหมัดเรียนนะคะ
ครับ
คุณแม่นาลีโต๊ะจีนบ้านป่าแดงค่ะ
อืมครับ อืม อืม
หอมอร่อยไม่ต้องห่วง รสชาติของเรา
ครับ
โอ้มาทำรายการโอเค
เห็นครับ นี่ครับ นี่ละครับ คือ ช่องผมเนี่ยครับเป็น นี่นะครับผมกล่าวมา ไทยเพิ่นแล้วท่านผู้ชมนี่ถ้าอยู่แถวๆนี้ลองมากินมั้งครับ
จ้าโอเคค่ะ
เพราะว่า
คุณแม่นาลีทำรสชาติเป็นยังไงอร่อยแท้แน่นอนไม่ต้องห่วง
ช่องผมกับ ครับ
การันตีได้ว่าอร่อยจริงๆ
ครับผม คุณแม่นี่เปิดพระท่านเดชพ่อโดนลูกค้าเขาไลฟ์ป่ะครับ
เรา ก็โอเคก็มีพอ มีก็จัดว่าดีก็ไม่ดีก็เป็นแค่ว่าก็ได้ทุกวันน่ะเรามีห้องแอร์ให้ด้วยนะ
ครับ ครับโอ้ห้องแอร์ข้างในบ่ครับโอ้โห
มีห้องแอร์นะคะข้างในเป็นห้องแอร์ค่ะเข้ามานั่งชมได้เลยมานั่งกินข้างในห้องแอร์นะคะ
อ๋อ ครับผม
ค่ะเนื้อค่ะเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นนะคะ
ครับผม
ลูกชิ้นแชมป์ค่ะไม่ใช่ลูกชิ้นธรรมดานะคะ ของเราเป็นลูกชิ้นแชมป์ค่ะ
อ๋อลูกชิ้นจับย่างดีท่านผู้ชมครับ
ใช่ ถ้วยละ50 บาทชามบึ้มไม่แพงค่ะ
ครับนี่ครับ
นี่ค่ะลูกชิ้นแชมป์นะคะนี่ดูได้เลย ลูกชิ้นแชมป์เราอย่างอร่อย สุดยอด
ครับผม
เรามีน้ำจิ้มกะปิให้ด้วยนะ
ครับ
มีผักสดเป็นก๋วยเตี๋ยวเฝือนะคะ นี่ค่ะเสือก๋วยเตี๋ยวเฝอ เราอร่อยการันตีได้ค่ะ น้ำจิ้มกะปิเรามีพริก คั่วให้ด้วยนะคะนี่พริกคั่วค่ะ นี่พริกคั่วนะคะ นี่พริกคั่วค่ะนี่พริกคั่วเดี๋ยวน้ำจิ้มกะปิเราก็มีนะคะ น้ำจิ้มกะปิเราเข้มข้นค่ะไม่ต้องห่วง นี่น้ำจิ้มกะปิเราเข้มข้นมาก
ครับ
อย่างอร่อยเลย
ครับ
ช้อนกับตะเกียบของเราก็ชุดชนิดว่าบึ้มเลยนะ
ครับ
ช้อนบึ้มจานบึ้ม
ครับ
นี่นะคะนี่ช้อนกระบึ้มชามกระบึ้มค่ะ
ครับ
ไม่ต้องห่วง
ถือว่าชามใหญ่ที่สุดเลย
ใช่
ที่ผมเคยกินมาครับ
ไปกินมา
กับถ้วยใหญ่อยู่ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
เดี๋ยวชามบึ้ม
ตอนแรกยังแปลกใจว่าเอ๊ะคือเฮ็ดถ้วยใหญ่แท้เนี่ย
ชามบึ้มชามบึ้มเราก็พี่น้องเราไม่อิ่ม
ครับ ก็สมกับว่าชามบึ้มครับ เราจะมาลองกินเบิ่งครับว่ามันแซ่บส่ำใด
แซ่บสำไหนลองกินดู
ครับ
ลองกินดู
แต่ว่าเคยมาซื้อกินบ้านนี้แซ่บอีหลีเด้ก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านป้าแดงครับ
จ้า
ผมก็เคยมากินอยู่คือกันแต่ว่าฝั่งทางพุ่น
ของแม่นาลีเจ้าเก่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวชามบึ้มนะคะ มานั่งทานได้เลยครับ
ครับผมครับ
จะนั่งห้องแอร์หรือนั่งข้างนอก
ตั้งไอ้ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านครับ เป็นห้องแถวครับแถวนี้ก็มีทั้งร้าน ไอ้ เช่าชุดงานแต่งงานก็มีครับนั่นครับ ถัดมากับร้านขนมนางเล็กอันนี้ร้านกับร้านก๋วยเตี๋ยวครับถัดมา
ตอนนั้นลูกสาวทำสปา
ครับโอ้ลูกสาวทำสปา
จ้าลูกสาวไปทำสปา
นี่ครับข้างๆต่อไปนั่นก็เป็นร้านขายนั่นครับ พวก ส้มหมูกระทะพวกเนี่ยย่างพวกเนี่ยครับ มันเป็นห้องแถวครับแถวนี่ไปมากินก๋วยเตี๋ยวครับผม
เจอมาทานก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะ
โอ้บรรยากาศครับในร้านห้องแอร์ด้วยครับ โอ้เดี๋ยวนั่งกินดีปะนี่ถือว่าสุดยอดเลยครับคักที่สุดในเขตบ้านป้าแดงเลยครับ
เย็นฉ่ำ ได้แล้ว
บ่มีร้านอื่นที่ใดเลยครับที่ได้นั่งในห้องแอร์แบบนี้ครับ
ไม่มี ไม่มี
มีร้านเราผู้เดียวนี่ครับมีร้านของเพิ่นนี่แหละครับได้นั่งในห้องแอร์ได้ ครับแถวบ้านนอกบ้านนาผมบ่ค่อยมีซ้ำเลยครับอ่ะ
อืม
เอาเลยครับไอ้มอดเนาะ กินเนาะ
ก๋วยเตี๋ยว
เอามากินก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวกินแช่ม
กินแช่ม น่ากินนะครับเนี่ย
ไม่บอกกันเนาะ
ยอด
เครื่องครับ น้ำปลาสักนิดนึงครับ ว่าไปใช้ร้ายครับน้ำปลา มาต้องจิ้มหอน้ำซุป <laughs> ครับผักก็มีครับ โอ้จัดไปเลย
ชิมดูน้ำรสชาติเลยนะคะเครื่องปรุงโอเค
ครับผม
ครับผม
พริกเราเผ็ดมากนะ
เดี๋ยวครับโอ้
เพราะเราปั่นเองทำเองกระเทียมเจียวแล้วก็เจียวเอง
อ๋อเหลือยายโอ้เกี่ยวเอง
ค่ะ จ้ากระเทียมเจียวแล้วก็เจียวเอง
โอ้โห ครับผม
พริกแล้วก็ปั่นเองเราจะไม่ซื้อตลาดเพราะว่าซื้อตลาดมันเป็นของผสมมันไม่ใช่ของแท้
ครับ ครับผมโอ้
อ่า
ครับ
อันนี้ของเราปั่นเองทำเอง พริกเราก็คั่วเอง
ครับถั่ว ผักสลัดก็มีไปโหระพาก็มีครับผม โอ้โห ยอดครับ
ลองชิมดูลองชิมดู
ครับผม
ชิมดูรสชาติโอเคไหม โอเคสมกับโฆษณาไหม
ครับ
อันนี้เราก็มีเครื่องดื่มขาย
ครับ
มีน้ำชากาแฟมีเหล้าปั่นเราไม่โฆษณา เรา
ครับ
พูดง่ายเราขายพวกน้ำปั่น
ครับผม
ทำเอง
น้ำพริกก็ที่ยาย
น้ำพริกตาแดงจ้ะ
พริกตาแดง
โอ้
นี่เปิดดูเนื้อในมัน
พริกปรุง
โอ้สุดยอดเลยครับ